ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มาตามกระแสดังเช่นเคยนะครับมาติดตามปู่45นะครับผม นะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่บริเวณวัดปู่45แล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับตอนนี้เรามาถึงวัดปู่45แล้วนะครับเราจะมา รับชมรับฟังแนวทางของปู่45นะครับว่ามีแนวทางมาฝาก FC ตัวไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เด้อ เจริญพรมา
กราบนมัสการครับ
มาเฮงมารวยโชคดี เนี่ย เอาก่อนอื่นเอากำลังวันสักก่อน กำลังวันเพื่อที่FC เพื่อเพิ่นมัก ทางต่างประเทศ ประเทศฮานอยประเทศลาว ประเทศเวียดนาม พุ่นนะทาง ญี่ปุ่นก็มีสหรัฐก็มีนี่เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอาให้เพิ่นแคปเอา กำลังวันขาดบ่ได้ คือจังเมื่อวานวันมันหยังเหรอ
เมื่อวานวันพุธค่ะ
วัน พุธครับ
วันพุธฮานอยมันออกอิหยังเหรอ ฮานอยสามน้อย84นี่เด้เต็มๆเลยเห็นบ่74นี่เด้
ออกจากรู้ค่ะจำบ่ได้แต่ว่ามีสองมีเลขกำลังวันอยู่ค่ะเมื่อวาน
74 ลาวตัว
ลาว125 125
125 แล้วก็1 125แล้วก็ 01อ้าวนี่
แม่นค่ะ
อันนี้แปลให้เรียบร้อยแล้วซื้อตามวันเอาน้อยลาว แคปเอา
นี่นะคะพี่น้องแคปเอาได้เด้อค่ะ
อันนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์
ไม่ใช่ว่าขับรถคนเดียวหรือคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้วัน
ขับรถคนเดียวค่ะพี่น้อง
อาทิตย์
อืม
อาทิตย์จันทร์
นี่บ่ค่ะ
นี่นะคะเนาะ
อังคารพุธอันนี้ที่ตัวสีแดงนี่คือตัวเน้น
แคปได้เด้อค่ะเด้อ เป็นเลขกำลังวันนะคะเผื่ออยากเล่นนะคะ
ทั่วโลกทั่วโลก แล้วก็ลาวน้อยทั่วโลกแล้วก็ลาวน้อย ส่วน
เป็นเลขสูตรบ่ค่ะ
บ่แม่นสูตรเป็นกำลังวัน
โอ้เป็นกำลังวัน
เนี่ยคันไผคิดเป็นเอาตัวนี้ไปคิดก็ได้แล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้ สองอันนี้ก็แปลมาจากสูตรนี้
อืม
สองอันนี้แปลมาจากกำลังวัน
ค่ะ
เพิ่นเก็บเอา เพิ่นเก็บเอา
คือ ถ้าเป็นรัฐบาลเลยค่ะ
เป็นรัฐบาล พี่มา รัฐบาลมาโหลดบันเอาโอเคเนาะมาเข้าสู่ แนวทางรัฐบาลของเรา งวดประจำวันที่1 ธันวาคม ก่อนอื่นนี่แหละของเก่า
โอ้อันนี้คืองวดที่แล้วบ่ค่ะขอเบิ่งหน่อยค่ะ
57 ตรงๆโอ้ยอันนี้มัน
แม่นบ่
ให้มือแรกเนาะ
แม่นค่ะพระอาจารย์ให้มือแรกค่ะ
ให้มือแรกให้ที่สองมันจะมี57ตัวเดียวอันนี้มือแรกอันนี้มือแรก
โอ้ ค่ะ อืมค่ะขอเบิ่งหน่อยเด้อค่ะเพิ่งมาใหม่เอา
อันนี้ชุดแรกมือแรกเพิ่นมาไทยเลยตัวนี้
เบิ่งเด้อค่ะงวดที่แล้ว
แต่ว่าอัน
เข้าตรงๆนะคะ
เด้อค่ะเนี่ย
งวดที่แล้วเด้อครับว่าหั่น
57
ป๊าดมากตรงๆเลย
ของที่ผ่านมานี่ จริงๆแล้วมันมีแค่ชุดเดียวอันนี้คือให้เพิ่นไปหาลอตเตอรี่ซื่อๆ จริงๆแล้วมีชุดเดียวคืองวดนี้ละงวดนี้ก็สิให้แบบคือจังงวดที่แล้วแต่ว่า
เน้นๆเลยนะครับเนาะ
บ่มี เน้นๆเลยเน้นๆเลยฟ้าวไปหากัน ก่อนอื่นหาค่าเลขดับก่อน อ้าวเจริญพร
นมัสการ
โอ้ว่าผู้ใดน้อโทรมาบัดโทรมาเพิ่นแม่น
โทรหาปูค่ะ
เออดีๆ เดี๋ยวอาจารย์ บวกเลขติดลังจักหน่อยก่อนแป๊บนึง จะได้สรุปให้5 บวก 7ได้2 3
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
4หวยดับ2หวยดับ3หวยดับ2หวยดับ3 7 8 9 7 8 9
เลขหลายหลายปูจนเป็นไข้
หวยลางเหลือเลข8ตัวเดียว เลข8ก็เลข4 0ดับ เลข4อีกสูตรหนึ่ง3ตัวท้ายครั้งที่1เลขหยังแม่หมู
ตามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง
844ครับ
844บ่
8 4 4 8มาแล้ว3ตัวท้าย3ตัวหน้าครั้งที่2
ตามตัวหน้าครั้งที่สอง เอียงหู
จำบ่ได้
4 7 1
จ้าแม่นค่ะแม่
ไม่เออจ้ะ
4 7
471ค่ะ
มัน741บ่
บ471
4 4 7 1อ้าว4มาแล้วเดี๋ยวลองดูว่า4มันจะเข้าตัวไหนได้มั่ง กำลังวัน17 10 14โอ้มันยังมา14อีกอยู่หวยนี่14กับ64ตัวสำรองแต่ยังไม่ลง
โห
เอามาเบิ่งแนวทางรางวัลที่1อันนี้คิดเลขซ้ำซื่อๆดอก
ขอเบอร์โทร ได้ไหม add ไลน์เข้าไม่ได้เบอร์โทรเหรอคะ082ค่ะ082
อ่ะ นี่คือแนวทางของงวดวันที่1อาจารย์
6844 นะคะ 779ค่ะ
เน้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
082 6844 779นะคะ
ข้างล่างแบบไม่ต้องกลับข้างบนเต็งตด ข้างล่างแบบไม่ต้องกลับข้างบนเต็งตด
แคปหน้าจอค่ะ เป็นเลข
อันที่วงไว้นี่คือเด่นมันบ่ครับอาจารย์
เด่น
สองตัวนะคะงวดนี้นะคะของปู่45 เนาะค่ะเนาะ
เด่นตัวเด่น ตัวเด่น
โทษ
อ่ะเอาไปให้เพื่อนเบิ่งแคปเอา เอายกไปให้เพื่อนแคปเอาเลย
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับผมปิวแล้วปิวแล้ว
<laughs> ปิว
อ่ะ
ลมแรง
ลมแรง
เนี่ยต้องเอากำไรใส่ไว้ตัว
โอ้ได้กำไร
นี่ มันสิออก
จังใดก็มีแต่กำไรไม่มีขาดทุน
ล่ะค่ะ
มีแต่กำไร
ลง
<laughs> เนี่ยคืออาจารย์เห็นบ่
อันที่วงไว้นี่
ลาว
นี่นะ FC
คือ ให้
ขอบอกไว้ก่อนเด้อ
ที่ทุกท่าน เดินไว้ด้วยครับ
ดูเพื่อความบันเทิง
ค่ะ
อย่าคิดว่าเป็นอย่างเงินเนี่ยอาจารย์เขียนไว้อ่านอยู่นี่อาจารย์เขียนไว้อ่านอยู่ เราดูพิจารณาเนาะ ก่อนที่เราจะลงทุน คือว่ามันเป็นแนวทางดีซื่ออัศจรรย์ใจหวยออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล <laughs> แต่ว่าบอกย่ำใดเพิ่นออกตรงอาตมาตลอดเด้ เพิ่นมักอาตมาเพราะว่าอาตมาสนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ฟัง เนี่ย เลขเด่น วันที่เอ้าผมคือมีหลายใบแท้ละเฮ้อ เดี๋ยวอาจารย์หากันใจเย็นๆให้ FC เบิ่งหลายๆ FC สิได้ตื่นเต้นมาหาอาจารย์นี่ได้สูตรพร้อมเด้แจกสูตรพร้อม ผู้ใดคิดเลขเป็นคิดเลขรวยแจกสูตรพร้อม แจกสูตรรวยตลอดปีรวยตลอดชาติบ่ต้องห่วงเข้าตลอดปี อาจารย์การันตีได้ เอ้า ใบนั้นเพิ่นออกไปแล้ว
ใช่ค่ะเน้นตามที่เห็นนะคะเป็นที่หลวงปู่วงไว้นะคะ
เอาบ่เป็นหยัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อดูเป็นแนวทาง
นี่เด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อสำหรับเลขล่างนะคะ
หวยออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล
ปู่เน้น68นะคะเนาะ
เนี่ยงวดที่แล้วอาจารย์ให้ซ้ำนี่ละ57นะอาจารย์ก็เน้นจังซี่
หนึ่งล่าง 6 นะคะ
และอาจารย์ไม่ใช่ว่าหลอกต้มตุ๋นให้ญาติโยมไปซื้ออาจารย์ก็หา จนเบิดค่าน้ำมันรถไหลก็ได้มา 14 ใบงวดที่แล้วเนี่ย
นี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ
57 เนี่ย
57 นะคะปูได้มา 14ใบนะคะเนาะ
14 ใบเนี่ย หาตั้งแต่สกลฮอดอุดรในซ้ำนี่ นี่ อาจารย์พระสนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ
<laughs> รัฐบาลเมตตาก็เลยให้มา14ใบด้วยเอางวดนี้ก็พิจารณาเอาเนี่ย
ใบแรกจะเข้าตลอดใช่ค่ะใช่ค่ะ
พิจารณาเอา
ต้องให้ตามไปเบิ่งนะคะเนาะว่าไปหอดนะคะว่าหลวงปู่สิ
พิจารณาเอา
เปลี่ยนตัวเลขบอนะคะซึ่งก่อนบางนึงปูเปลี่ยนเพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นโยมโทรมาให้เปลี่ยน ทั้งหวยนังทั้งหวยสูตรใส่กันเลยเปลี่ยนใส่กันตัวนั้นเลย โยม
แต่ว่าคนตามตั้งแต่คลิปแรกเพิ่นก็ได้คือเก่าค่ะปูเพิ่นก็ได้คือเก่าค่ะ
ได้คือเก่า แต่ว่าโยมผู้เพิ่นซื้อบ่ได้นะเพิ่นมาขอเปลี่ยนเบิดมือเบิดเว้นละโลด
แม่นค่ะ
ก็มันก็ออกส่ำนั้นเนาะก็ให้ได้ส่ำนั้นจักสิว่าจั่งใดมันก็ได้ส่ำนั้นบาดนี้บ่เปลี่ยนเด้บาดนี้แต่อาจจะมีเสริม
ไม่เปลี่ยนแต่จะมีเสริมอะค่ะ
สักตัวสองตัวอาจจะมีเสริมเพราะว่าคงจะหาไม่ได้กัน แต่อาจารย์ก็เลยกักตัวเสริมไว้เด่นๆหนึ่งตัว <laughs> กักตัวเสริมไว้เนี่ย มีแต่เจ้ามืออันกินเฮาเนาะ ออกไปนี่เจ้ามือเก็บไว้เองแม่ลอตเตอรี่แม่โอ้ยพระสนับสนุนรัฐบาลไปขอแบ่งซื้อ10ใบให้2ใบแม่ ท่านถ้าพระมาซื้อไอ้ลอตเตอรี่แผงหนูมันออกทุกทีเลยหนูมี10 ใบไม่ให้หรอกหนูให้2ใบพอนะ
เราคุยกันอีกทีนึงปู่คะเขาว่าจ้านะคะขอบคุณหลายๆค่ะเนาะ เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ฉบับในเด้อค่ะเป็นกำลังใจในการมาเฮ็ดคลิปนะคะบอกสะพานบุญพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยบ่จังซี่ก็ว่าเป็นแม่ค้าก็ได้ เอาเบิ่งเอาตามแนวทางเนาะพิจารณา กันอ้าวนั่นแหละขอให้เฮงๆรวยๆเบิดหนี้เบิดสินรวยเป็นแสนเป็นล้านกันเด้อ
นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาในการรับชมเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดอยากปลดหนี้ก็จัดเอาโลด
จังได
อยากปลดหนี้ก็จัดเอา
สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไปนะคะฉบับสิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเจริญพรเด้อเฮงๆรวยๆ
ค่ะ สาธุ
ที่กำลังแนมเนี่ย
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้อง FC ทุกท่านครับ จะแคปหน้าจอไว้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่45นะครับที่เราได้มาที่วัดปู่นะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับผมปู่45นี่เข้ามาตลอดเลยนะครับ เป็นระดับ เซียนเลยว่างั้นก็ได้เนาะเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ